เอาดูครับจาระเม็ดล้วนๆข้างล่าง ปืดมา ฮึบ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 เอา โอ้ปลาได้ยินเสียงเพลงครับขึ้นมาเต้นเลยครับโอ้ยสะเทือนน้ำเลยอ้าวพี่น้องสวัสดีครับผม คลิปนี้พามาบ่อหานนะครับบ่อหานคนละ 1,500 นะครับ10 คน ครับอยู่ที่บ้านบรมสุขนะครับตำบลรามอำเภอเมืองสุรินทร์นะครับ โอ้ย วันนี้มีซุมยูมแน่นอนครับมีขาดด้วยครับ แห่แรกนี่ขาดกระจายแน่นอน ก็จะเป็นสระที่อยู่ในสวนเกษตรนะครับเนี่ย นี่ครับเป็นสวนเกษตรครับ น่าอยู่มากครับ นี่ครับบรรยากาศพี่น้องฟังกันตรึมไปด้วยครับ นี่ครับ ก็ในสวนนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณสัก 6-7 ไร่ได้อยู่ครับ แต่บ่อไม่ใหญ่ครับประมาณ1 งานงานกว่าๆครับไม่น่าจะถึง2 งานนะ น้ำอาจจะอยู่ประมาณ3 หรือ 4 เมตรแต่ลึกหน่อยครับพี่น้อง อ่ะ ครับตอนนี้ก็เตรียมตัวกันอยู่ครับไม่ได้จับสลายนะครับชอบตรงไหนยืนเลยครับ จุ่มกันเอาเลย รอติดตามครับช็อตเด็ดชาแรกๆมีอะไรให้เราได้ตื่นเต้นไหมครับผม เอาพร้อมแล้วนะครับจวด เอา แห่แรกอย่าเพิ่งแตกใหญ่ ยังไม่รู้จักน้ำ <laughs> เฮ้ยจวดเอาครบกันยังครับเหลืออีกคนหนึ่งทางนู้น
จับยังไม่ได้ป่ะ
เอาครับรอเลิกรอเลิกครับรอเลิก จวด มาน้ำลึกหน่อยครับ น้ำลึกต้องใจเย็นหน่อยครับ เอา
เนี่ยมันตระหนัก
ใครตึกใครตักใครตึกใครตักไหม ได้ยินแต่ซูมยูม
ยังมันมวย
เอา ดูเม็ดครับดูเม็ดครับ พื้นตรงนี้เม็ดครับอุ้ยอุ้ยเอา
กลองนู้น
สงสัยปลาตกใจกล้องตรงนี้
ปรุง
มาพี่น้องมา โอ้โหปลาอยู่ตรงกลางเลยครับปลาอยู่ตรงกลาง เอาละครับเอาละครับ
โนไม่สนับ
พี่นัทพี่นัท โอ้ เอาละครับดูทั้งตะเพียนทั้ง อะไรระบึกมั้งครับ อ้าวฝั่งนี้ฝั่งนี้
ฮือนะ
บึบบึบบึบมาได้ยินเขาว่าซุมยูมโอ้จาระเม็ดจาระเม็ด โอ้โหเขาบอกติดตั้งแต่จอมมา ติดนอกแหอีกโอ้ <laughs> โอ้ เอาจาระเม็ดครับ เอาดูเจ้านี้หน่อยครับ ติดตั้งแต่จอม น้ำลึกครับน้ำลึกยังเอายากครับชาเร่อาจจะยังไม่ติดนะครับ มาตรงนี้แหละเม็ดเต็มเลยครับ เม็ดขึ้นเต็ม โอ้โหทางนู้นครับซุมยูมครับซุมยูม เดี๋ยวไปดูเจ้านี้หน่อยนึงครับ เดี๋ยวไปดูเจ้านี้หน่อยสิครับติดอะไร เอาดูครับจาระเม็ดครับมาเลยครับมาแล้วครับจาระเม็ด
โอ้
โอ้
มือวะ
เอาแล้วครับเอาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ
โอ้เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ โอ้ เอาดูครับจาระเม็ดล้วนๆข้างล่าง ปืดมา ฮึบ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 เอามาพี่น้องซุมยูมซุมยูม นี่ซุมยูมครับ เอาลุดหนึ่ง เอามาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับโอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ โอ้จาระเม็ดครับ ประมาณ
เจอกันอีกแล้วครับท่าน
ครับท่านโอ้
นี่ไอ้แห่เรือมาจากจรู
ดูครับจาระเม็ดครับ เยอะแยะมากมายไก่กอง
ไปประมาณตัว
โอ้จาระเม็ดได้จะ10 กว่าตัวครับเกือบ20 ตัวแล้วมั้ง มีสวายมีเทโพ อ้าวโอ้ ทางนู้นเอามั่งครับทางนู้นเอามั่ง
โอ้มือนะ
นี่ครับ น้ำลึกครับน้ำลึก เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นนะครับ เอาเขาบอกให้ซูมซูมไว้ก่อน เอาซูมก็ซูม โอ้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 มา ซูมยูมนิดหน่อยครับ ยังไม่ยูมเยอะ <laughs> นี่ครับคนซูมยูมเยอะอยู่ตรงนี้ คนวานสุดท้ายเมื่อกี้เนี่ยซูมยูม นี่ครับ พอได้พอได้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บดูผืนนี้ครับดูผืนนี้ครับดูเม็ดดูเม็ด น่าจะโดนจาระเม็ด เป็นฝูงกันแล้วมั้งครับ บาท <laughs> ฮึบฮึบดูครับ โอ้โอ้ขาดหมดแล้วมั้งเนอะ ปลามันกินแหบ ฮึบฮึบมาแล้วครับดูครับมันทางมันทางโอ้เอาแล้วครับเอาแล้วครับโอ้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  โอ้ ซุมยูมมีแต่จาระเม็ดเลยครับ มีแต่จาระเม็ดเลยครับ เต็มเลยครับเต็มเลยครับเต็มเพลาเลยรอบเมื่อกี้เนี่ย นี่ครับ มีหน้าครับดึงแหกุกกักกุกกุกกักตั้งแต่เริ่มเช้าแล้วครับ
เนี่ยปลาบึ้งตู้เจี๊ยบ น้องคราวิ่งไง
ฝั่งนู้นครับ
เปลี่ยนนึกบ้านไหน
ฝั่งนู้นครับเห็นบอกว่าโดนบึกครับ เขาบอกปลาบึกไม่เกิน30ตัว ฮึบฮึบฮึบเอามา ซุมยูมครับซุมยูม เอาปึ๊บปึ๊บมาพี่น้องยกไหวไหมยกไหวไหมดูเหมือนจะหนักจริงๆครับ แกพูดจริงนะครับไม่ได้พูดเล่นนะครับหนักอะไรครับหนักอะไรครับ เอาจาระเม็ดอีก 2-3 ตัวอยู่ครับ เอาให้ดูเชือกครับ ให้ดูเชือกครับมา ดูแหครับ เอา อยู่โยกครับโยกขนาดนี้ครับโยกขนาดนี้จะขนาดไหน ฮึบฮึบ รอบนี้จะซูมยุมใหญ่ๆไหม ปึ๊บปึ๊บยังหวานกันไม่ถึงกลางนะครับ มา ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ เอาปึ๊บปึ๊บโอ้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  ซุมยุมนั่นแหละครับจาระเม็ด ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว ครับ ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว มาดูรอบนี้ครับรอบนี้ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วโอ้ซุมยูมเหมือนเดิมครับ ซุมยูมเกือบทุกรอบเลยครับตรงนี้ ดูใกล้ๆตรงนี้ครับใกล้ๆตรงนี้บึ๊บบึ๊บเอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับ โอ้จาระเม็ดเลย อยู่ใกล้ๆกันเลยครับ มีแต่เม็ดครับมีแต่เม็ด กัดแหดีนัก เห็นแหเป็นอาหารครับจาระเม็ด ปึ๊บมีโยกครับมีโยกครับมีโยกครับฝั่งนู้น ปึ๊บปึ๊บพี่นัทพี่นัทพี่นัทโอ้โอ้ไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้ เอาซุมยูมอยู่ครับ เอาดูเลาะฟังดูเลาะฟังทางนี้บ้างครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ
3 โล 8
ฮะ อะไรอะไรอะไรใครโยนอะไรผ่านกล้องเมื่อกี้นะ ใครโยนอะไรเป็นก้อนก้อนอยู่ <laughs> ผ่านกล้องไป เอาอีกแล้วครับเจ้านี้เอาอีกแล้วครับปึ๊บปึ๊บ
អរគុណអរគុណ นี่กับนินเลยเจ้าผู้กี้นี่
มา ซุมยุงมีไหมครับซุมยุงมีไหมครับโอ้โอ้โอ้ดูจากแหนะครับ เอา ฮึบฮึบ ฮะฮะ เอาโอ้โอ้โอ้เต็มคาราเบลครับ เจ้านี้ก็บอกให้ผมรอถ่ายเลยครับ <laughs>
ใส่มวยมันนี้กำลังจะเงือบ
มาทางนี้บ้างทางนี้บ้าง เอาทุลักทุเลมากครับอึบอึบ อึบอ้าวจาระเม็ดมาอยู่ครับบึกมาอยู่ครับ มาจะให้ผมรอถ่ายครับให้ผมรอถ่าย
แต่รูปขนมก็เก็บหวนมาด้วย
ฮึบฮึบโอ้โอ้โอ้ โอ้มีแต่จาระเม็ดเลยครับปึ๊บปึ๊บ เอา ฮึบฮึบดูครับ ดูครับมีหลุดมีขาดบ้างอยู่ครับ เอาติดไม้ครับติดไม้ปึ๊บปึ๊บอ้าวได้อยู่ครับ โอ้โหมีแต่จาระเม็ดเลย ฮึบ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 โอ้ ซุ่มยุ่ม วันนี้มาหว่านปลาบ่อจาระเม็ดนะครับ ฮึบมาพี่น้องปลามันน่าจะตกใจมาทางนี้บ้างละมาแล้วครับ มาทีละสองทีละสามแล้วครับจาระเม็ด
ข้างได้เหรอ
ติดอะไรครับติดไม้หรือเปล่า แหมันโยกอยู่ครับแหโยกอยู่ครับ หลายตัวไหมหลายตัวไหม
โก้สู้ทางได้อะไร
ฮึบฮึบฮึบ
รู้ได้กี่เนาะ
มาแล้วครับมาแล้วครับ อ้าว3-4ตัวอยู่ครับ มาปลาเริ่มเข้าไปทางนู้นบ้างแล้วครับสลับข้างกัน ปลาสลับข้างกันครับปื๊ดนั่น ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาใกล้ๆกันครับใกล้ๆกัน น้ำลึกต้องค่อยๆไล่ค่อยๆเก็บเอาครับปึ๊บปึ๊บโอ้โอ้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ซุ่มยุ่ม เอาปลาสลับข้างแล้วครับเมื่อกี้โดนฝั่งนี้หนากว่าครับ หวานฝั่งนี้จะทวนลมด้วยครับ นะพี่น้อง สายสะไดมันอยู่นิ่งไม่ได้เลยครับมันกุกกักกุกกักกุกกัก ฮึบฮึบ ฮึบโยกครับมีโยกครับโยกครับโอ้โหดูครับ แหสายสะไดสั่นครับเจ้าของไม่ได้ถอน เจ้าของยังไม่ได้ถอนเลยสั่น
ไม่ได้กินข้าวเช้า อีกแล้วที่เดิม
เอาอีกแล้วครับติดไม้ มารอลุ้นครับสายสะไดสั่นอย่างนี้จะเป็นยังไงครับ เอาดูทางนู้นครับดูทางนู้นเอาอีกแล้วโอ้ซุ่มยุ่ม
เปิดจริงเหรอ
มามีเหลือไหมมันติดไม้ครับ เหลืออยู่คนดึงบอกเหลืออยู่
เจ็บอะไรจะละไหม
โยกครับโยกครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอามาโอ้ยเหลืออยู่ครับปาด มา 5 6ตัวครับ ลองเกือบเต็มแล้วครับ เต็มคาราเบลแล้วครับเนี่ย มีจาระเม็ดล้วนๆเลย พี่น้องดูครับ จาระเม็ดหนึ่งมะนาว อันนี้นี่ปลาไข่ปลาไข่
โอ้แต่เพชรอยู่ไตรแล้วมันมอด
โอ้ยังมันล่วงไป
โอ้
ฮะแห่รั่วแห่รั่ว
ให้รั่ว
แห่รั่วเนาะตักน้ำไม่ขึ้นเลย
เล็กอบอลแหก
ลึกอาบอนระแหกนี่สำเนียงนี่มาจากทางไหน
มาจากฝรั่งเศส
คนซีจะเกต
ไม่ระแหกเอาเลยหรอ
วันนี้ลืมพูดภาษาเขมรเลยมันมีแต่ซีสะเกตกับสุรินทร์นี่
โอ้แหกมุนแหกตัวนี้มุนปุยแล้ว
เอา น้อง เอาวานเอาเครื่องปรุงไปแล้วครับวานครอบตะไคร้ เอามุมนี้แหละมามุมนี้น่าจะเด็ด มุมนี้น่าจะเด็ดครับพี่น้อง รอลุ้นครับรอลุ้นครับ ตรงนี้น่าจะเด็ด นะครับมันน่าจะอยู่ในป่านี่แหละ ครับผมครับผม ครับผม โอ้ซุ่มยุ่ม คนกุกขันนี่
คุกขัน
คนกุกขันครับ กุกขันซีสเกตซีสเกตมา อยู่ไหมครับอยู่ไหมครับ ในนี้มันจะอยู่ให้ไหม
เอาขึ้นเลยนั่นน่ะ
เอา แต่มันไปอยู่ตรงกลางบ่อหมดแล้ว
แม่นแม่นแม่น ยกหนึ่งกินก่อน
ปึ๊บมารอลุ้นครับจะเข้าไหม ตรงนี้ โอ้ น้อง ซุ่มยุ่มเลยครับดู เต็มเลยครับ จาระเม็ด
ทีมงานกูคันสู้มุมสู้มุม
นู่นครับเอาออกซิเจนมาอัดเลยครับเอาไปปล่อยโตครับไซนี้ นะมีเข้าไหมนี่
ដល់ណាជឿអ្នកនោះគាត់ថាប្រហែលនេះនោះគាត់មើលមើលប្រហែលនេះ6 នាក់នោះ
ไม่เข้ามั้งครับเงียบเลยเงียบเลยเนี่ยอุตส่าห์ล้อมตรงนี้นี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไม่เข้าครับ เดี๋ยวยังครับอยู่ที่เพลาดิดูที่เพลาสิ ปึ๊บปึ๊บขึ้นไม่ได้ครับขึ้นไม่ได้โอ้ชันครับ ปึ๊บ มีเข้าไหมมีเข้าไหม จาระเม็ดอ้าวพอได้อยู่ครับเป็นนิน เป็นนินเลยครับมีแต่นิน สุดเลยสุดเลยโอ้
ดูเอ็น60ไหม
มาอีก
เจอริด ดอ
6ครับ จะเต็มแล้วนะกะละมังนี้นะ เอาขาดไปแล้วนู่
โอ้ เอ็น60ก็ไม่อยู่ครับพี่น้อง เลิก
เอาดูพี่นัทดีครับพี่นัทดีครับเข้าอีกไหม ตรงกลางครับใครหวานถึงกลางปลาเข้าดีครับบึ๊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 บ โอ้ยังเข้าอยู่ครับ
นี่ถ้าเลิก
เห็นคนดำน้ำไปเขาบอกซุมยูมครับซุมยูมจริงไหม ซุมยูมจริงไหมเออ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  เอา5-6 ตัวอยู่ครับ ได้ยินเดี๋ยวเฮ้อ เสียงดังเท่ เสียงดังเท่สงสัยจะได้เยอะ ปลานินมาแล้วครับจาระเม็ดมาอีกแล้วครับโอ้โอ้โอ้ซุมยูมครับซุมยูม นั่น จาระเม็ดมาอีก5ครับนินหนึ่ง ลึมาโรย คนยกบอกลึมันโรย ยกไม่ไหวครับ ดูครับมีแต่จาระเม็ดเลยพี่น้อง 80% ครับมีแต่จาระเม็ด
ถูกใจสรยาทเลยเนาะ
ซุมยุ่ม
เอาไปต้มไหม
จาระเม็ดทำอะไรกินดีครับ
โอ้นึ่งมะนาวครับผม
อายา หนึ่งเมนูจัดไป ดูครับพี่น้อง ไซส์นี้กำลังพอดีไหม
พอดีนี่แหละ
ไซส์พอดีเลยครับ ดู <laughs> อยู่ข้างกันตรงนี้โดนแบบเต็มคาราเบลอ่ะ ดูครับอันนี้เกือบเต็มแล้วนิดนึงครับอีกนิดนึง ใกล้ละใกล้ละ เขาบอกว่าชานี้แหละจะให้มันเต็มถังไปเลย <laughs> เอารอลุ้นครับจะได้เต็มไหมนี่เขาบอกจะขอชานี้แหละขอเต็มเลย มาไหมครับ มาไหมครับสงสัย
น้ำมวย
จะผิดแผนครับ ฮะ <laughs> มี
สามรอบแล้ว
สารรุ่นในเต็มถังอยู่ดิ มันจะทุ่มเทครับทุ่มเทกระโดดจนคิดอ่ะ ครับเราเดินมาเยี่ยมเยียนทางนี้หน่อยครับเขาซุ่มยุ่มมากหลายรอบแล้ว
อัดแล้วพี่อัดใส่ถุงแล้ว
อัดแล้วฮะอัดแล้ว
อัดใส่ถุงเอาไปบ้านแล้วเอาไป
อ้าวนี่ครับ
ปล่อยต่อ
นี่ครับอัดใส่ถุงแล้วครับอัดใส่ถุงแล้ว
ดูบานเกรซหน่อย กำเลย ป่วย
นี่ครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวมีบอเด็ดครับเดี๋ยวมีบอเด็ด
โอ้ตะเพลินแน่ทะลุ
ใส่หลายถุงเลยครับ ออกไปพี่น้องออกไปครับ ลูกปลาบึกครับ <laughs> ปลากดตัวอย่างใหญ่อะพี่น้อง
ปรากฏว่า
เดี๋ยวเจอวันนั้นเจอปลาบึกลายนะ <laughs> ปลาช็อกคือ อ๋อพี่น้องตัวใหญ่มากครับ กดเหลืองนะครับกด
ไม่ใช่กดธรรมดานะครับกดขี่เลยนะครับรุ่นนี้เนี่ย
รุ่นนี้รุ่นกดขี่ใช่ไหมกดขี่ข่มเหง
กดขี่ก็เหม็น
<laughs> ตอนนี้เริ่มมาแล้วครับ มาดูตรงนี้นะครับเพราะว่าจะซัดใส่มุมนะครับ เฮ้ย ตวดนี่
ยกห้าแล้วเข้ามุมก่อน
ยังไม่ได้เข้าสักครั้งใช่ไหมนี่ มายังไม่ได้เข้ามุมนี้แหละน่าลุ้นครับมาแช่ปลาก่อนแช่ปลาก่อนนะ
เมื่อยนะครับเมื่อยเฮีย เข้ามุมก่อน
<laughs> ยกห้าแล้วเข้ามุมแล้ว
อุ้ยตาย
มันตึกตักบ้างไหมนี่ เคยชนบ้างไหมนี่ มีชนบ้างไหม
มันลื่นไม่ซวนไม่ใส่เลย
เอาแล้วครับไม่ทรงไม่ชนกันเลยครับพี่น้อง มันไม่ให้สัญญาณอะไรเราเลย
มันไม่ส่งซิกเลย
เนี่ยมันไม่ตึมไม่ตั้มบังเลย
มันปลาจีนนะ ปลาจีนนี่โหดนะป่ะนี่ บึ้มบั่มบึ้มบั่มละ
แต่มันไปนอนอยู่ที่เพลาแล้วมั้ง
สงสัย
แหนี่เหนียวไม่กล้ากระตกกระตากหรอกแอบไปนอนอยู่เพลาเลย
มาเถอะ
<laughs> รอลุ้นครับพี่น้อง วันนี้เสียงจะงึมงำเลยครับเป็นหวัด ช่วงนี้แถวบ้านฝนตกบ่อยครับเจอละอองฝนเป็นหวัดเลย มารอลุ้นครับ
ดูครับเป็นยังไง ไฟมาแล้วครับหนึ่งเมล็ด
ฮะมีเม็ด หนึ่งเมล็ดสองเมล็ด
เป็นเต่านินจาแล้วจะปลาผา
<laughs> ปึ๊บ สองบวกครับ สองบวกครับมีเม็ดมาแล้วครับ ฮึบฮึบ
โยนมา
เอามีเม็ดอยู่พี่น้องมีเม็ดอยู่ครับพอได้ลุ้นพอได้ลุ้น พอได้ลุ้นพอได้ลุ้นครับบึ๊บบึ๊บเอา
ตึกแล้วครับหนึ่งตึก
มีตึกมีตึก
แต่ว่าลูกแหมอยู่ข้างบน ทำไมกูไปตัด
ฮึบ ฮึบ
โอ้มันมีแต่
มีแต่ด้วยครับ
หญ้าครับ อุ้ย มีทั้งหญ้าทั้งปูเลย ลูกแหอยู่ข้างบน
เอามาลูกแหอยู่ข้างบนเป็นยังไงครับ
โอ้
พอได้ลุ้นไหมครับ
ได้นิดหน่อยหน่อย
อ้าวนินนินนินโอ้ได้นิน4-5
ไหน ไหนลูกแห โอ้
ตัวครับ เอาก็ยังดีครับยังดี มาเราลุ้นครับผืนนี้ครับบานครอบ ปลากระเฉด เป็นยังไงครับ หวานตั้งนานนะครับเห็นลงไปไล่ไป ใส่ติดไม้เยอะครับ ติดไม้ติดต้น กระชูดเยอะ มาไหมมีปลามาไหม
ติดหินเอาแหขึ้นไม่ได้
มา จะได้ขึ้นแล้วครับจะได้ขึ้นแล้วครับ หนึ่งมีหนึ่ง มีเพิ่มไหมครับ มันชันครับยืนไม่ได้ช้านิดนึง ฮึบฮึบ สองตัวครับ ปึ๊บปึ๊บเข้าไหมครับเด็กปั้นเด็กปั้นเปลี่ยนมือแล้วครับ <laughs> เปล่า ก็เริ่มซาแล้วครับ นานๆจะโดนตัวหนึ่งสองตัวครับ เราเน้นเป็นจาระเม็ดนะครับเป็นจาระเม็ด ก็มีได้มากได้น้อยครับคละคละกัน วัดดวงกันครับ แต่ว่าปลาจาระเม็ดเยอะก็ขายได้ราคาอยู่ครับ นี่ครับ เริ่มซากันแล้วบางท่านก็หยุดไปแล้วครับน้ำลึกด้วย นะเป็นบ่อหารพี่น้องนะครับ ก็ ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวบ่อหน้าเจอกันใหม่นะครับผม ว่าจะไปดูบ่อด้วยนะครับรอติดตามครับถ้ามี เด็ดก็เดี๋ยวลงคลิปให้ดูนะครับผม แค่นี้แหละครับผมสวัสดีครับ